มาที่วันต่อไปทำนายผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับทำนายตั้งแต่วันที่5มิถุนายน จนถึงวันที่12มิถุนายนปีพ.ศ. 2565นะครับ มาดูซิว่าผู้ที่เกิดวันเสาร์จะได้ไพ่อะไรบ้างนะครับ เริ่มจากใบแรก ได้ไพ่7ไม้เท้า ได้ไพ่ The Hangman ได้ไพ่3ไม้เท้า ได้ไพ่ The Fool ได้ไพ่2ดาบ การงานช่วงนี้มีแรงกดดันมีแรงต่อต้านเข้ามามาก แต่ก็ใช้ความรู้ความสามารถในการผลักดันออกไป เอาตัวรอดได้สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ การงานจะเริ่มเติบโตที่ดี มีดวงการเดินทาง The Fool ไพ่แห่งการ เดินทางช่วงนี้เดินทางบ่อย การเงินไม่ขึ้นเท่าไหร่ แปลว่าช่วงนี้ทำอะไร ต้อง ทำงานไว้ก่อน เงินมาที่หลัง การงานทำไปก่อนการเงินไว้ที่หลัง อาจจะได้ช้าแต่ก็ประสบความสำเร็จที่ดี ใช้ความรู้ความสามารถ พิจารณาก่อนตัดสินใจให้รอบคอบ ต้องคิดก่อนแล้วค่อยตัดสินใจ The Hangman นี่มีปัญหาเรื่องเครียดด้วยช่วงนี้ ต่อไปเรื่องของความรักคนโสดยังรักสนุกอยู่รักอิสระ รักตัวเองรักสนุกครับสนุกสนานช่วงนี้สำหรับคนโสด ส่วนคนที่มีคู่ ส่วนคนที่อยู่ด้านมีคู่ ก็ประคองความรักไปที่ทางที่ดี แต่ให้อิสระกับคู่สำหรับคนดวงคนที่มีคู่แต่ว่าไม่ค่อยยึดติดกับคู่มากนักส่วนใหญ่ก็ให้อิสระกับคู่ซะมากกว่า ต่อไปเป็นเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บเคราะห์ ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับภายในตนเองโรคประจำตัวของตนเอง เพราะมีไพ่ The Hangman มีเกี่ยวกับเรื่องภายใน โรคเกี่ยวกับภายในร่างกาย ระวังช่วงขาด้วย ต่อไปเลขเด่น สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ก็คือเลข7เลข12เลข1กับเลข2เลข3เลข0แล้วก็เลข2นี่คือเลขเด่นผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็ฝากข้อความทิ้งไว้นะครับขอบคุณครับ